สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งวันนี้นะลูกนะสำหรับการเรียนคณิตศาสตร์ของพวกเรานะคะครูออยขอชี้แจงกับเด็กๆก่อนเลยนะลูกว่าเราจะทำในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะซึ่งใครที่ทำล่วงหน้ามาแล้วนักเรียนสามารถดูคลิปแล้วก็ทำการทบทวนไปพร้อมกับเพื่อนๆนะคะลูกซึ่งวันนี้ครูออยจะเน้นไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าการบวกและการลบนะคะจำนวนนับที่มีตัวตั้งนะคะหรือจำนวนคำตอบเนี่ยไม่เกิน 1,000 โดยเรานะคะได้ทำการเรียนมาแล้วครูออยนะคะได้ให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานแล้วก็ทำในแบบฝึกหัดมาบ้างแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำในส่วนท้ายของหน่วยที่ 3 โดยจะเป็นลักษณะของแบบทดสอบหรือการนำความรู้จากการเรียนในหน่วยที่ 3 นะคะมาใช้ในการตอบคำถามเรามาดูกันว่าวันนี้อยู่ในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่เท่าไหร่เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะอยู่ในหน้า 117 117 มีเลข 1 เลข 1 แล้วก็เลข 7 นะคะซึ่งครูออยทำการสแกนจากเล่มแบบฝึกหัดของเด็กๆนะลูกมาเป็นตัวอย่างตรงนี้แล้วนะคะจะเห็นด้านบนของแผ่นกระดาษในเล่มแบบฝึกหัดชัดเจนว่าแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ซึ่งเป็นในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งหรือมีผลลัพธ์ไม่เกิน 1,000 นะคะวันนี้ให้นักเรียนทำในหน้า 117 ก่อนนะลูกโดยมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะข้อ 1 ใหญ่จะเป็นการเติมคำตอบผลบวกลงไปโดยโจทย์มีทั้งหมด 10 ข้อย่อยมาในลักษณะแนวนอนนักเรียนสามารถทดใส่กระดาษนะคะโดยทดเป็นแนวตั้งแล้วแนบใส่เข้ามาในเล่มแบบฝึกหัดเหมือนที่เพื่อนเราเคยทำกันนะคะจากนั้นข้อที่ 2 เป็นการเติมผลลบโดยโจทย์มีแนวตั้งมาแล้วนักเรียนเพียงแค่ไปหาคำตอบใส่นะคะส่วนข้อที่ 3 เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบจะได้ 2 คะแนนนะคะเรามาเริ่มดูที่ข้อที่ 1 กันเลยลูก ครูออยย้ำก่อนนะคะว่าทำแค่แผ่นเดียวก่อนหน้า 117 นะคะลูกโอเคไหมจะได้ทำไปพร้อมๆกันกับเพื่อนนะคะเติมผลบวกก็คือหาคำตอบผลบวกลงไปอย่าลืมนะคะว่าเราต้องฝึกในการหาคำตอบแบบตั้งโจทย์แนวตั้งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เคยทำในกระดาษทดแล้ว เสียบหรือแนบเข้ามาในแบบฝึกหัดเนี่ยครูออยขอชื่นชมเลยนะคะครูให้ทำอะไรเด็กๆทำเนี่ยครูชื่นชมมากเลยนะโอเคนะใครที่ยังไม่เคยทดเลยไปลองฝึกดูนะลูกนะจะได้รู้ว่าเวลาเราตั้งโจทย์แนวตั้งเนี่ยหาคำตอบจากตรงไหนนะคะโอเคไหมห้ามใช้เครื่องคิดเลขนะลูกใช้ตัวเองในการคิดดีกว่าเนาะจะได้ฝึกไปด้วย มีข้อ 1 จนถึงข้อ 10 นะคะสำหรับข้อ 1 ใหญ่โอเคไหมไปตั้งโจทย์นะลูกแล้วก็เติมคำตอบหรือใครไม่อยากทดใส่กระดาษทดก็ทดตามขอบกระดาษแผ่นนี้ได้เลยนะคะตัวอย่างของการตั้งโจทย์แบบแนวตั้งครูออยเอาข้อ 1 เป็นตัวอย่างเลยจำนวนที่เป็นตัวตั้งคือตัวที่มาก่อนคือ236อ่ะครูออยเขียนเลย236ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายบวกเราเรียกเขาว่าตัวอะไรลูกเราเรียกเขาว่าตัวบวกเพราะฉะนั้นคือเลข541การบวกเราสามารถเอาตัวที่น้อยกว่าเป็นตัวตั้งได้นะคะโอเคไหมลูกอ่ะตอนนี้ครูออยตั้งโจทย์แนวตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะคะบางคนครูออยสอนในเรื่องของค่าของเลขโดดในแต่ละหลักตอบไม่ได้ทำแบบทดสอบไปงานแบบฝึกหัดไม่ได้ว่าเลขตัวนี้อยู่หลักอะไรและมีค่าเท่าไหร่เพราะว่านักเรียนไม่ได้รู้เลยว่า ตัวเลขนั้นอยู่หลักที่เรียกว่าอะไรนะคะเพราะฉะนั้นพยายามเขียนแนวตั้งลูกจะได้รู้นะคะว่าตัวนี้อยู่หลักอะไรและมีค่าเท่าไหร่ ก่อนจะหาคำตอบครูออยขอถาม6ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรลูก6ตัวท้ายสุดอยู่ในหลักอะไรคะอยู่ในหลักหน่วย6ในหลักหน่วยมีค่าเป็น6ถัดมาครูออยถามเลข3 3อยู่ในหลักอะไรลูก อยู่ในหลักอะไรคะถัดจากหลักหน่วยคือหลัก10 3ในหลัก10มีค่าเท่ากับ30และเลข2ถัดจากหลักหน่วยถัดจากหลัก10 2อยู่ในหลักอะไรลูก2ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ200หลายคนยังงงนะคะสำหรับค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเพราะฉะนั้นทบทวนด้วยนะลูกนะกลับเข้ามาในเรื่องของเรา เวลาหาคำตอบแนวตั้งให้หาจากตัวเลขหลักหน่วยหรือตัวเลขที่อยู่ฝั่งท้ายสุดฝั่งขวามือเราก่อน6บวก1ได้เท่าไหร่ลูก6แล้วบวกเพิ่มอีก1ได้7เติมเลข7ลงไป เติมตัวเลขให้ตรงหลักและบวกไปทีละหลักอย่าบวกข้ามหลักนะคะ บวกจากด้านหลังมาก่อน3บวก4ให้เอา4ตัวมากไว้ในใจนับเพิ่มไปอีก3 4แล้ว5 6 7เติมเลข7นะคะ ถัดมาในหลักร้อย2บวก5เอา5ตัวมากไว้ในใจนับไปอีก2 5แล้ว6แล้วก็7เพราะฉะนั้นข้อ1ได้คำตอบหรือยังลูกได้คำตอบแล้วนะคะคือ73ตัวนี้เราอ่านว่า777คำตอบข้อ1ครูออยขอถาม73ตัวนี้เป็นเลข7เหมือนกันแต่ถ้าครูถามค่าของเขาในแต่ละหลักเท่ากันไหมลูกไม่เท่ากันนะคะถ้าครูออยถาม7ตัวหลังสุดจะมีค่าเท่ากับ7ถาม7ตัวถัดมา7ในหลัก10ค่าเปลี่ยนไปคือ70และถ้าครูออยถามเลข7ตัวนี้ คือ7ในหลักร้อยก็มีค่าเปลี่ยนไปเป็น700นะคะเพราะฉะนั้นฝากในเรื่องค่าของเลขโดดด้วยสำหรับใครที่ลืมนะลูกนะข้อ1ใหญ่ข้อละ1คะแนนมี10ข้อไปทำเองนะคะและอย่าลืมตั้งโจทย์แนวตั้งมาให้ครูออยดูด้วย จากนั้นข้อ2ใหญ่เป็นการลบโจทย์แนวตั้งมาให้แล้วมีทั้งลบแบบไม่ต้องมีการกระจายแล้วก็ลบแบบกระจายก็คือต้องไปยืมสำหรับข้อที่1นะคะ178เป็นตัวตั้งลบด้วย132ให้เราเริ่มดูจากตัวเลขหลังสุดหรือหลักหน่วยจะเห็นว่า8ลบ2ลบได้ทันทีเพราะว่าตัวตั้งนั้นมากกว่าตัวลบแต่ถ้าหากตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบจะต้องมีการไปยืมนะคะฝากด้วยนะลูกนะการลบไม่ได้ยากนะคะมี5ข้อโจทย์แนวตั้งมาให้แล้วนักเรียนทำการเติมคำตอบลงไปเลยนะลูกนะอย่าลืมตัวน้อยลบตัวมากไม่ได้ต้องไปยืมมาก่อนนะคะและในส่วนของข้อที่3เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเขียน2อย่างก็ได้2คะแนนนะคะใครเขียนมาอย่างเดียวก็เอาไป1คะแนนนะลูกนะจำนวน 1รวมกับ235แล้วมีค่าเท่ากับ40ซึ่งคำว่าจำนวนจำนวนหนึ่งเรารู้ค่าของเขาไหมลูกเราไม่รู้นะคะครูออยก็ใส่เป็นเครื่องหมายคำถาม เราไม่รู้ว่าจำนวนนี้คืออะไร เรารู้แค่ว่าพอเอาไปรวมก็คือพอเอาไปบวกกับ235แล้วมีค่าเท่ากับ440เราอยากจะรู้ว่าจำนวนจำนวนหนึ่งที่โจทย์บอกคืออะไรให้เราเอาคำตอบนะคะลบกับจำนวนที่โจทย์ให้มาเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้400เท่าไหร่ลูก440นะคะอ่ะ440ลบกับ 135 เท่ากับ สี่เหลี่ยมประโยคสัญลักษณ์เท่ากับสี่เหลี่ยม นักเรียนไปตั้งโจทย์นะคะ ตรงนี้เลยนะลูก ตั้งโจทย์แนวตั้ง ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ เอามาเติมลงไปตรงนี้นะลูกนะ อย่าลืมไปตั้งโจทย์แนวตั้งในเรื่องของการลบแล้วมาตอบครูออยตรงนี้นะคะ และถ้าหากวันนี้นักเรียนทำได้ถูกทุกข้อ นักเรียนจะได้คะแนนไปทั้งหมด 17 คะแนน ข้อ 1 ใหญ่ 10 คะแนน ข้อ 2 ใหญ่ 5 คะแนน และข้อ 3 ใหญ่อีก 2 คะแนน รวมเป็น 17 คะแนนนะคะ ซึ่งจะมีการทำต่ออีกเรื่อยๆ แต่วันนี้ครูออยขอให้เด็กๆนะลูกทำเพียงแค่หน้าเดียวนะคะ คือ 117 ส่วนใครที่ทำมาแล้วนะลูกนะ ก็ทบทวนได้นะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ